สวัสดีค่ะ และ อี พี นี้นะคะโบและช่องคูเมืองก็พาทุกคนมาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นสไตล์รีสอร์ทนะคะ เป็นแบบชั้นเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ อี พี ก่อนหน้านี้เป็นสไตล์ที่เป็น สอง ชั้นโมเดิร์นนะคะ แต่หลังนี้ค่ะเป็นชั้นเดียวที่มีเนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยของเขาในตัวบ้าน สองร้อยสามสิบแปด ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ราคาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และสระสวยงามที่อยู่กลางบ้านนี้นะคะ สิบสองล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ จะมีความสวยงามแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวโบจะพาชมค่ะ ค่ะ และที่โบยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ซึ่งโครงการที่นี่เขาไม่เน้นทำกำแพงรั้วบ้านนะคะ ส่วนมากเพื่อนบ้านแต่ละหลังเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบแนวแบบกำแพงแบบเปิดโล่งนะคะ คล้ายๆสไตล์นี้ ดูอย่างบ้านตรงข้ามนี้ก็ได้ค่ะ คือโครงการของเราเนี่ยจะมีความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่น แล้วก็การออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ถูกออกแบบให้รู้สึกเหมือนอยู่สไตล์รีสอร์ทให้รู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายนะคะ ซึ่งด้านหน้าบ้านนะคะก็ได้มีสวนหย่อมตกแต่งไว้นะคะ ลงต้นไม้ลงดอกไม้ไว้ให้นะคะ สวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม ทางเข้าบ้านนะคะ ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม อย่างที่เห็นการตกแต่งบ้านจะออกแนวสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ สีที่คุมโทนกันสีขาวและสีเทานะคะคุณผู้ชม ตัวบ้านหลังนี้นะคะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็ที่โบยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นในโซนของที่จอดรถนะคะ หลังนี้นะคะสามารถที่จะจอดรถได้จุกๆเลยค่ะ สามคันเลยนะคะ รถเก๋งเนี่ยค่ะจอดเรียงกันได้ สามคันสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะคือตรงพื้นโรงจอดรถของเขาเนี่ยก็เป็นพื้นแบบหินทรายล้างนะคะ ที่ทำความสะอาดได้ ง่ายนะคะ แล้วตรงกำแพงของเขาค่ะ คือเขาได้ ปูกระเบื้องนะคะ ที่เป็นกระเบื้องหยาบแบบออกลายหินนะคะ ก็จะออกดูแล้วสไตล์แบบลอฟๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ถัดเข้ามาด้านนี้ค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะ ประตูนะคะก็ได้ถูกแบบเป็นประตูไม้ที่มีความแข็งแรงหนาแน่น เป็นบานใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะ เพดานของเขาเนี่ยของตัวบ้านเนี่ยค่ะ สูงประมาณ สาม เมตรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ สูงแล้วก็มีความแบบรู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายเลย เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกอยู่ด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นโซนของห้องรับแขกค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้มีความพิเศษก็คือเขาจะมีสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้านนะคะ ซึ่งแทบทุกมุมของบ้านเนี่ยก็จะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ โซนห้องรับแขกนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย มีเพดานสูงถึงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วเราก็ได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไดกินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โซนห้องรับแขกตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีโซฟานะคะ มีโต๊ะกลางที่เป็นโต๊ะหินอ่อนนะคะ ลาย ลายหินสีดำค่ะ มาพร้อมกับโซฟาเนี่ยรองรับถึงสี่ท่านเลย โซนนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ตรงโซนชั้นวางทีวีตรงนี้เป็นแบบ built-in นะคะคุณผู้ชม คือตกแต่งจัดรูปแบบไว้สวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมกับ ทีวีขนาดใหญ่เลยนะคะ ประมาณ สี่สิบ กว่านิ้วเลย แล้วก็พื้นที่พื้นกระเบื้องของบ้านหลังนี้ชอบมากๆเลย เป็นไซส์พิเศษเลยค่ะ เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ เคลือบแกรนิโต้นะคะ ลายแบบออกแนวหินอ่อนสีขาวเทาค่ะ ดูแล้วโปร่งโล่งสบาย บ้านหลังนี้ได้ถูกออกแบบให้มีอากาศถ่ายเท flow ได้ดีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราเดินมาทางด้านนี้ค่ะ ถัดมานะคะ โซนนี้ค่ะก็จะเป็นเอาไว้แบบว่าโซนแบบเป็นชั้นเก็บรองเท้าใส่รองเท้า แล้วก็ตรงนี้เราเอาไว้แบบเปลี่ยนรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโซนนั่งนะคะ นี่ ชั้นเก็บรองเท้าอยู่ด้านนี้นะคะ นี่ให้ดู นี่ค่ะ วางไว้เป็นสัดเป็นส่วนดีเลย ถัดมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ด้านนี้ค่ะเป็นในโซนของเอ่อห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยตรงโซนนี้เป็นโซนรับประทานอาหาร โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีรองรับถึง หก ท่านเลยค่ะ คุณผู้ชมเป็นโต๊ะขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะไม้จริงนะคะ ตรงโซนนี้ก็มีเครื่องปรับอากาศติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วตัว island ของเขานะคะเป็น island หินอ่อนแกรนิตขนาดใหญ่สีดำเลยค่ะ เราก็เอาไว้เป็นแบบเราสามารถที่จะวางเก้าอี้บาร์ตรงนี้ได้เอาไว้นั่งทาน breakfast ทาน กาแฟนะคะ เครื่องดื่ม และ pantry ครัวของเขาค่ะคุณผู้ชมก็ติดตั้งนะคะเตาแก๊สไฟฟ้าค่ะสีหัวไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับนี่นะคะ ตู้อบเลยนะคะ มีตู้อบทำพิซซ่าทำขนมนะคะ อยู่ด้านนี้ฮูดดูดควันไว้ให้เรียบร้อยเลย นะคะ วัสดุที่ใช้นะคะก็เป็นของที่มีคุณภาพมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็ยังมีตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ เป็นประตูสองฝั่งนะคะ เป็นสองประตูค่ะ นี่ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ และทางด้านนี้ค่ะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ติดกับโซนรับห้องรับประทานอาหาร ห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะมีขนาดที่แบบค่อนข้างที่จะไม่แออัดมากนะคะ แล้วก็ได้ถูกตกแต่งด้วยตู้เสื้อผ้า built-in ไว้ให้นะคะ เตียงของเขาก็เป็นเตียง ห้า ฟุตเลยค่ะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และเซ็ตเครื่องนอนไว้ให้ด้วยนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นแบบแอร์ตั้งแขวนนะคะ ติดตั้งไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะใช้ห้องน้ำรวมกับห้องน้ำของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็มีขนาดค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ดีนะคะ แล้วแบ่งโซนอาบน้ำแห้งเปียกค่ะ เป็นแบบระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ที่บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถัดเข้ามาค่ะด้านขวาโบนะคะ เราไปเดินดูด้านหลังบ้านกัน โซนนี้ค่ะคุณผู้ชม เราอาจจะทำเป็นแบบครัวไทยนะคะ เวลาเราทำอาหารที่มีเครื่องเทศกลิ่นแรงๆ แล้วก็มาทำโซนนี้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะมีแบบพื้นที่สวนนะคะเดี๋ยวด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยหินนะคะ โซนนี้นะคะเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็มีอ่างล้างจานไว้ให้สองอ่าง แล้วก็ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นโซนซักล้างนะคะ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้ค่ะ ตัวบ้านกับกำแพงนะคะ ก็ห่างกันประมาณสามเมตรเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ลงต้นไม้ไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ โอเคค่ะ เราเข้าไปดูในส่วนของห้องถัดไปกันนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เขาก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ อยู่กลางบ้านเลย ซึ่งเราก็สามารถที่จะเดินมาในโซนของสระว่ายน้ำได้ทุกมุมเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนทางด้านห้องนั่งเล่นนะคะ มาทางสระว่ายน้ำก็ได้ แล้วก็ตรงห้องรับประทานอาหารเราก็เดินมาได้ค่ะ โซนนี้นะคะ ก็มีสระของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสามนะคะ กว้างสามเมตร ยาวประมาณแปดเมตรค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นสระระบบเกลือนะคะ มีระบบแบบสปาหัวเจ็ตสปาไว้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ อีกสองห้องนอนอยู่ด้านนี้เลยนะคะห้องนอนด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ห้องนี้จะถือว่าเป็นห้องนอน master นะคะของบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งห้องนอน master นะคะ ของเขาก็จะพิเศษอยู่ตรงที่มีโซนห้องแต่งตัวอยู่ด้านนี้ด้วยสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายแบ่งโซนกันได้เลย ฝั่งนี้อาจจะเป็นของคุณผู้หญิงเพราะมีชั้นวางของเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นของคุณผู้ชายค่ะ มีสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็โซนห้องแต่งตัวนี้นะคะ ก็ยังมีเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงห้องน้ำของเขาประตูของเขาก็จะเป็นประตูแบบบานสไลด์นะคะ ห้องนี้ค่ะก็จะมาพร้อมกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็แบ่งโซนอาบน้ำนะคะ โซนแห้งโซนเปียกไว้ มีทั้ง shower rain แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำ มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เลย ไปดูโซนห้องนอนกันนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ โซนห้องนอนนะคะ ถูกตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เป็นเตียงเนี่ยที่เป็นเตียง built-in นะคะ แล้วก็เป็นเตียงขนาด king size หก ฟุตเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดเครื่องนอนนะคะ ที่ดูแล้วแบบตกแต่งไว้สวยงามมาครบเลย แล้วก็ห้องตรงนี้ค่ะเขาก็ยังถูกวางโซฟาเป็นโซนแบบเอาไว้เอาพักผ่อนนะคะ นั่งอ่านหนังสือ นั่งชมชมวิวนะคะ ลงสระได้เลยค่ะ ออกจากห้องนี้นะคะ ตรงระเบียงตรงสระว่ายน้ำเราสามารถที่จะวางเก้าอี้เล็กๆ ไว้อยู่ด้านข้างด้านหน้าบ้านได้ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็ตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมวอลเปเปอร์ของเขาก็จะเป็นลายทั้งสีครีมและสีน้ำตาลนะคะ ทั้งหลังเราก็ได้ติดตั้งผ้าม่านโปร่งแสงไว้ให้ แล้วก็ผ้าม่านที่หนาทึบนะคะ กันแสงได้อย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม วัสดุของใช้นะคะ โครงสร้างของที่บ้านนี่บอกได้เลยค่ะ รับประกันคุณภาพมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้ของเขาค่ะจะเป็นวิวแบบออกไปสวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็ด้านนี้พอเข้ามาแล้วเราจะเจอห้องน้ำเป็นห้องแรกก่อนเลย ห้องน้ำก็แบ่งโซนอาบน้ำแห้งเปียกไว้ และห้องนอนของเขาห้องนี้จะได้วิวสวนเป็นวิวสีเขียวอยู่ด้านหลังบ้านค่ะ แล้วก็ตรงเฟอร์นิเจอร์ห้องนี้นะคะ เตียงเนี่ยก็เป็นเตียง built-in ค่ะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้วอลเปเปอร์จะเป็นสีเทานะคะ ห้องนี้ แล้วก็ลงตัวกับตัวตู้เสื้อผ้าด้วย ตู้เสื้อผ้าเป็นตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งก็เป็น built-in เหมือนกันนี่ตรงเตียงนี้เป็นเตียงขนาดแบบ queen size นะคะ ห้า ฟุตค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะ หลังนี้ชมแล้วมีท่านไหนสนใจบ้านทำเลนี้และสไตล์นี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณภาพและสิ่งของที่เลือกใช้ของบ้านหลังนี้เป็นของดีทั้งนั้นเลยนะคะ หากคุณผู้ชมค่ะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาโบโดยตรงได้เลยค่ะ อยากจะนัดชมบ้านหลังนี้ก็ inbox หาเราได้เลยค่ะ วันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ